สวัสดีครับ เอฟ ซี นะลุงนิรนามทุกท่านนะครับแล้วก็ เอฟ ซี นะคนทำอ้อยร้อยเรื่องนะครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ พฤษภาคม วันนี้ก็มีนับที่เด็ดมาบอก เอฟ ซี อีกแล้วนะครับก็ เป็นนะครับหวยของลุงนิรนามนะครับก็โทรมาบอก นานแล้วแหละครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับสุรินทร์บ้านเราฝนตกนะครับก็เลย มัวแต่นะครับทำงานนะขับรถไถบ้างนะฮะหว่านข้าวหว่านปลาช่วงนี้นะครับก็ ติดธุระนะครับพอดีวันนี้ว่าง ก็เลยมีโอกาสนะครับมาทำคลิปนะครับ บางทีนะ เอฟ ซี บางท่านอาจจะยังนะครับไม่ได้ ฟังหรือไม่ได้ดูนะครับเพิ่งจะเข้ามานะฮะก็ ไม่ผิดหวังนะครับคลิปนี้ จะเต็มนะฮะ เลขลุงนิรนามครับเดี๋ยวให้ฟังเสียงลุงนะครับก่อน ให้ฟังเสียงลุงให้ชื่นใจก่อนนะครับค่อยดูตัวเลข อ่า
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านของลุงนิรนามนะครับ เลขลุงนิรนามคำนวณ ให้คนทำอ้อยร้อยเรื่อง ครับ เลขลุงนิรนามคนทำอ้อยร้อยเรื่องติดตามจากช่องคนทำอ้อยร้อยเรื่องนะเลขจากลุงนิรนามมาแล้วนะเลขคำนวณนะครับ เลขคำนวณนะครับวันที่หนึ่งมิถุนายน นี้นะครับ วันที่หนึ่งมิถุนาเลขออกกำลังกายนะครับ แปดกับห้า เลขออกกำลังกายแปดกับห้าครับแล้วเลขสิบเอ็ดตัวนะครับลุงยังไม่ได้ ตัดให้ ให้เต็มไปก่อนนะครับ เก้าสอง เก้าสี่เก้าหกเก้าเจ็ดนะครับ จะฟังอีกทีนะครับ เก้าสองเก้าสี่เก้าหกเก้าเจ็ดครับ แล้วก็เจ็ดห้าแปดห้าแปดหก ฟังนะครับเจ็ดห้าแปดห้าแปดหก ครับแล้วก็ สามหนึ่งสี่หนึ่ง สองสี่สองห้านะครับย้ำอีกทีนะครับ สามหนึ่งสี่หนึ่งสองสี่สองห้าครับ แล้วก็เลขสามตัวนะครับ สามเจ็ดห้า สามแปดห้า สามเจ็ดห้า สามแปดห้าเน้นที่เจ็ดห้ากับแปดห้านะครับเน้นครับ เจ็ดห้ากับแปดห้านะครับออกกำลังกายคือ แปดกับห้านะครับ ครับเลขเลขสามตัวสามเจ็ดห้า สามแปดห้านะครับขอ เอฟ ซี โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ครับก็เป็นฮะเป็นเสียงของลุงนะครับที่โทรมานะบอก นะครับก็จะให้ท่านนะฮะชมตัวเลขนะครับ ซึ่งนะเราได้ลอกนะครับหรือว่าเราได้นะครับ ถอดมาจากน้ำเสียงของลุงนะเรียบร้อยแล้วนะครับ นะก็จะประมาณนี้นะครับเลขลุงนิรนามนะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ เลขออกกำลังกายนะหรือ เป็นเลขวิ่งนะครับ แปดห้านะครับ ยังจะเป็นเลขสามตัวนะสามเจ็ดห้าแล้วก็สามแปดห้านะครับ สามเจ็ดห้า สามแปดห้า นะครับงวดนี้นะลุงบอกพิเศษนะครับเพราะว่า เป็นเลขที่ลุงนะจัดเต็มมานะครับคือ ลุงยังไม่ได้ตัดนะ ตัดส่วนที่ เรียกว่าลุงไม่ชอบนะหรือไม่ไม่ไม่เข้าในเกณฑ์คำนวณนะครับก็ ลุงก็จะตัดออก นะครับแต่ว่างวดนี้นะยังไม่ได้ตัด เพราะว่าลุงบอกว่างวดที่แล้วนะลุงตัดออกก็คือ ตัว หนึ่งสองนะครับ ก็เลยลุงก็เลยไม่ตัดงวดนี้นะครับแต่ก็น่าจะไปตัดช่วงๆนะก่อนหวยออกนะครับ ก็น่าจะคัดเป็นตัวเด็ดๆมาอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ สองตัวก็จะมีเก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด นะครับเน้น ที่เก้าเจ็ด เจ็ดห้า แปดห้านะครับแล้วก็แปดหก สามหนึ่ง สี่หนึ่ง สองสี่ สองห้า นะครับ นี่ก็จะเป็นเลขนะครับของลุงงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสิบห้านะครับ ก็นะเอาไปนะครับเสี่ยงดวงกันนะครับก็ ยังไงนะครับก็ นะครับวันหวยออก นะฮะลุงก็น่าจะมีนะครับที่เด็ด มาบอกกันอีกนะครับ ก็วันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับยังไงก็นะฮะอย่าลืมนะครับ จะมีนะคลิป เป็นหน้าเลขโค้งสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นทีเด็ดที่ลุงนะครับ จะ ให้โชคอีกที่หนึ่งตลอดนะครับก็ ยังไงนะครับคลิปนี้นะก็นะฝากขอบคุณให้ เอฟ ซี นะลุงแล้วก็ เอฟ ซี นะคนทำอ้อยนะครับที่ยัง ชมคลิปของเราอยู่นะครับ ขอบคุณมากครับ